เอาผ้าเย็นลูบหน้าผ้าเย็นลงมาเลยไหม สักพักถ้ายกขึ้นวูบแน่ตัวเดียว หายใจเข้าลึกๆห้ามก้มเลยถ้าก้มทันที เมื่อกี้ที่พี่ก็หน้ามืดใช่ไหม ก็คือเขาพักผ่อนน้อยแล้วก็เกิดอาการวูบอากาศเปลี่ยนแปลงด้วย แล้วก็แบบ น็อกไปเลยคือมันจะมีแดดร้อนเปรี้ยงแล้วก็ ลมแนวทางสะอาดก็คือให้คนไข้ นั่งราบขาเหยียดตรงเงยหน้าห้ามก้มหน้าเด็ดขาดแล้วก็ชโลมลูบน้ำเย็นแล้วก็ให้ ยาดมแล้วก็นวดเขา เรียกเขาตลอดระยะเวลาที่เขาเป็นลมช่วงนั้นเรียกจับเขาก็ก่อนอันดับแรกนะจับเขาแล้วก็ดูว่าการหายใจของเขาเป็นยังไงแล้วก็ระยะนั้นก็คือเรียกเขาแล้วก็ชโลมพูดกับเขาไปเรื่อยๆดีขึ้นหรือยัง ถ้าใส่เสื้อคับก็เอาเสื้อออกที่ชายแล้วก็มีกระเป๋าผ้าอะไรก็เอาออกให้หมด